วันนี้ผมมาแถวถนนพหลโยธินครับแล้วก็อยู่หน้าร้านคนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อไม่ได้มาซื้อโลงศพนะครับแต่มีคนบอกมาว่าตรงนี้เนี่ยมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับฉายาก๋วยเตี๋ยวเนื้อโลงศพอ้าวหายไปไหนอ่ะเอ้ยหรือว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่มนต์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตกใจเลยพี่ร้านไปไหนอ่ะ
ตอนนี้ย้ายไปอยู่ข้างนอกแล้วค่ะน้ำมันท่วมอะค่ะ
ทำไม อ๋อน้ำมันท่วมใช่ไหมเลยย้ายไปขายข้างนอกก่อน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ช่วงย่านนี้มีของอร่อย สนับสนุนโดย เวิลด์แก๊ส เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม ย้ายจากข้างในมาข้างนอก
ใช่ค่ะ
นานยังฮะ
ก็ตั้งแต่น้ำท่วมอะค่ะ
เอาแล้วคนที่มากินก็ไม่หลงทางเหรอ
ก็เข้าไปให้เบอร์โทรไว้โทรถามอะ
ข้างในเนี่ยเรามาขายก่อนโลงศพหรือว่าโลงศพมาอยู่ก่อนเรา
เราอยู่ก่อนค่ะ
เราอยู่ก่อนเหรอ
ใช่ตั้งแต่สองสี่เก้าเก้าอะค่ะ
อ๋อ สองสี่เก้าเก้าอันธพาลคลองเมืองบดีโอ้โหแล้วฉายานี้ใครเป็นคนตั้ง
ก็ลูกค้าที่เริ่มแรกเป็นทหารอากาศเขานัดกันเงี้ย
อ๋อ
ก็ไปร้านก๋วยเตี๋ยวโลงศพอะค่ะ
อ๋อทีนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเราเนี่ยสูตรโดดเด่นตรงไหนบ้าง
จะเป็นของเราไม่ได้เน้นในพวกเครื่องยาจีนแต่จะเป็นเครื่องเครื่องเทศมากกว่า
อ๋อ เครื่องเทศมากกว่า
ค่ะแล้วก็มีน้ำจิ้มสูตรเด็ด ที่คนเขา
อ๋อ เรื่องลือกัน
ก็ใช่ใช่
มีน้ำจิ้มสูตรเด็ดที่เรื่องลือกันแล้วก็บอกว่าพริกร้านนี้เนี่ยปรุงดีๆนะอย่าปรุงเยอะเพราะว่ามัน
ค่ะ ใช่ พริกคือเราคั่วเองบดเองมันจะเผ็ด
เผ็ดมาก ส่วนใหญ่เนี่ยคนมากินเนี่ยเขาก็จะกินก๋วยเตี๋ยวเป็นชามๆกัน
ค่ะก็
มีหลายเมนูให้เลือกไหมฮะ
ก็มีแล้วแต่ค่ะใส่จะเลือกทุกอย่างหรือว่าเลือกเป็นบางอย่างก็ได้ค่ะ
ทุกอย่าง บางอย่าง มีเนื้อโกเบด้วย
มีค่ะมี
มีเนื้อโกเบเนื้อโกเบนี่คิดราคาเพิ่มไหมครับ
ก็ชามละหกสิบอะค่ะ
หกสิบบาทถ้าเป็นเนื้อธรรมดา
ก็สี่สิบ
สี่สิบนะฮะคุณผู้ชมราคายังปกติไม่ได้แพงมากสำหรับก๋วยเตี๋ยวเนื้อทั่วไปร้านอยู่ไหนนะ
ค่ะ อยู่ซอยพหลโยธินห้าสิบสี่ค่ะ
ครับ
อ่าเลยวินมอเตอร์ไซค์มาประมาณสามสี่สิบเมตร
อ๋อเปิดกี่โมง
ตั้งแต่เก้าโมงถึงห้าโมงเย็นค่ะ
ไม่มีวันหยุดใช่ไหม
ไม่หยุดค่ะ
ไม่หยุดเพราะฉะนั้นดูเสร็จมาได้เลยนะคุณผู้ชมนะขายมาทั้งหมดห้าสิบห้าปีแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้โหทำกันสามสาวเลยนะฮะ
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู เปิดออกดูว่าใครมา ก็อยู่สบาย แล้วนี่นา แล้วใครจะมาเปิดประตูหัวใจ
จัดเต็มมาเลยนะฮะก๋วยเตี๋ยวเนื้อโลงศพนะครับแต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดว่าไม่ชอบเนื้อที่นี่ก็มีหมูนะแต่ส่วนใหญ่คนมาเนี่ยทานเนื้อทั้งนั้นเพราะว่าเนี่ยโอ้โหนี่อันนี้เนี่ยโอ้โหความเปื่อยของมันขอบอกเลยว่าเป็นเนื้อโกเบโอ้โหแล้วเขามีน้ำจิ้มสูตรพิเศษจะทานเปล่าๆหรือว่าจะทานกับข้าวก็ได้สุดยอด อันนี้เป็นเนื้อลายนะฮะเนื้อลายสามารถทานกับข้าวได้เช่นเดียวกันคือแล้วแต่จะสั่งนะครับเขาก็มีหลายเมนูจะเป็นหม้อไฟก็มีด้วย เกาเหลาเนื้อเปื่อยแล้วดูความเปื่อยของเนื้อ โกเบเขาเนี่ยเคี้ยวไม่เมื่อยชอบอันนี้ยำเนื้อฮะ ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่ามาทานเช้าๆหน่อยนะจะได้ของครบใครที่ไม่ชอบทานเนื้อก็มีหมูให้จานที่ผมตักเนี่ยเป็นหมูนะฮะมีเอ็นมีหมูมีไส้นี่ทานได้เลย แวะมาลองชิมดูได้นะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อโลงศพตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ด้านหน้านะฮะชั่วคราวอนาคตอาจจะเปิดสองร้านเลย
ใช่
นะฮะพี่กีพี่หยุนพี่มนนะฮะรอบริการอยู่สาวสาวสาววันนี้เรามีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวมอบไว้เรียกลูกค้าจากเวิลด์แก๊สด้วยนะฮะแล้วก็ยังมีแก๊สบรรจุสิบห้ากิโลจากเวิลด์แก๊สมอบให้อีกหนึ่งถังปกติสั่งแก๊สร้านไหนครับ
ร้านวรนุช
วรนุชเดี๋ยวเราไปมอบโชคเลยครับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับบอกว่าสั่งแก๊สที่ร้านวรนุชแก๊สนะครับอยู่ตลาดไทยนรงค์นะครับถนนพหลโยธินนะครับวันนี้เวิลด์แก๊สก็เลยมามอบถึงร้านให้ หนึ่งพัน บาทนะครับ ย่านไหนมีของอร่อยของดีมีเอกลักษณ์ส่งมาที่ตู้ปนสามสิบสามปนจยานนาวากรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์รับทันที หนึ่งพัน บาทจาก World Gas